อย่างสมัยแต่ก่อนนี้ไผ่ไม่ใช่รู้จักนะประเดี๋ยวนี้ก็ได้มีกลุ่มหลายๆของอันการศึกษาเนาะในระดับมหาวิทยาลัยนะก็มีการช่วยกันในเรื่องของเข้ามาศึกษาในเรื่องของด้านศาลาแต่ มันก็ค่อยๆตุ้มกันขึ้นไปแต่ละขั้นแต่ละตอนขึ้นไป
แต่ตอนหลังมาเนี่ยเนื่องจากใช้ภาษาง่ายๆ แทนที่จะ handicraft เนี่ยจริงๆมันเป็นคำที่ลึกซึ้ง แต่การใช้ภาษามันทำให้งานหัตถกรรมถูกด้อยค่าเป็น shopping street อ่า shopping street ปุ๊บมันก็เลยไม่ได้รู้คุณค่าของความว่า craft ไม่ได้รู้คุณค่าของวัฒนธรรม cultural มันเป็นการแค่ ซื้อ พอซื้อปุ๊บเนี่ยคุณค่ามันมันหายไป
กลับมีคำถามว่าเวลาน้องๆนักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์ เรียนรู้ในห้องเรียนเสร็จแล้วก็อยากจะไปเรียนรู้ ด้านนอกสถานที่พื้นที่ไหนที่จะบ่งบอกมรดกทางวัฒนธรรมได้ดีที่สุดเราจึงทำการศึกษาวิจัยและได้คำตอบว่าชุมชนศรีสุพรรณวัวลายและอำเภอสันกำแพงนั้น มีมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุด และเป็นชุมชนที่บูรณาการทางด้านเศรษฐกิจสังคมไว้อย่างบูรณาภาพ บนเส้นแกนกลางเมืองเชียงใหม่โจทย์ก็คือการใช้เครื่องมือ Cultural Mapping จัดทำแผนที่มรดกทางวัฒนธรรม ศึกษาข้อมูลและบันทึกลงไปในแผนที่ร่วมกับการให้ความคำนึงถึงมรดกที่เป็นรูปธรรมและมรดกที่จับต้องไม่ได้ลงในแผนที่มรดกทางวัฒนธรรม กระบวนการที่สำคัญก็คือให้น้องๆร่วมกับพ่อครูแม่ครู คณาจารย์นักออกแบบ ทำงานร่วมกันเพื่อจะสานต่อลมหายใจงานช่างพัฒนาผลิตภัณฑ์ สืบทอดและมีการสร้างสรรค์การใช้ผลิตภัณฑ์ร่วมกับยุคสมัยโครงการนี้จึงเรียกว่า Transforming Cultural Mapping for Young Creative เพื่อที่จะให้พลิกโฉมแผนที่มรดกทางวัฒนธรรมสู่นักสร้างสรรค์
ผมก็เป็นลูกหลานสลาปู่ย่าตาทวดเปิ้นเป็นคนพม่าเปิ้นมาสร้างวัดสร้างวาที่เมืองฝางเชียงใหม่เอาไว้นะตั้งแม่ผมนี่ป้าอุ้ยผมอย่างนี้เมื่อเป็นช่างเงินช่างทองอย่างครับมันก็ได้สืบเชื้อสายกันมาอย่างพญามังรายเปิ้นเอาศาลามาไว้บนศาลวัดสุพรรณนี่นะเออมันมีการสืบกันมาแลกกันไปกันมาอย่างนี้นะมันก็เป็นสมัยก่อนมันมีก็เครื่องเงินเครื่องทอง แต่ก่อนนี้มันเคยสูญหายไป หลายสิบปีเรื่องเครื่องเงินนี่นะครับมันก็มาฟื้นมาในช่วงที่ผมผมได้เริ่มเปิดเปิดทัศนะในการที่ว่าการเรียนการสอนเนาะมีลูกศิษย์ลูกหาแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ห้าคนหกคนเนี่ยสอนกันในวัดขึ้นมาแล้วก็พอดีตั้งกศนตั้ง โรงเรียนไอ้อย่างก็เข้ามา ทำหลักสูตรเพิ่มเอาศาลาเอาพระเน้นเอาขยมมาเฮียนเนี่ยโอ้แข็งแรงมาพ่องละอีเนาะปีสี่เจ็ดเขาจะเริ่มสร้างเนาะแล้วก็พอดีอาจารย์เหลิมเข้ามากะ อาจารย์เหลิมเข้ามาปุ๊บก็เลยมาอู้กันนะอาจารย์เหลิม พอไอ้อาจารย์เหลิมเจ้าหลวงว่าเอ้เขาแปลงนี่จะดีก็หาอาจารย์นี่เนาะอาจารย์เหลิมโอ้ดีก็ไอ้เลขเขาก็มีนี่เราสบายแปลงไปเลยตอนนั้นอาจารย์เหลิมก็เริ่มแปลงแล้วเนาะแต่เปิ้นแปลงไปจะนักวัน ของเขากำลังจะเริ่มสร้างอาจารย์เหลิมก็ขอเปิ้นเป็นที่ปรึกษาเงื้อเนาะเริ่มสร้างตอนนั้นก่อสร้างเมื่อปีปีสี่สี่เจ็ด ทำ ไอ้อันหลังคาหลังคงหลังคาไปตัวนั่นก็โมก่อสร้างก่อไปอะทำเป็นแผ่นหลังคา ชุดปิดชุดชุดไป เนี่ยก็เริ่มตอนนั้นเอามา ผนวกเข้ามาเป็นงานตกแต่ง อาคารครับอืมเป็นอุโบสถเป็นอย่างมูเนี่ยถ้ามันจะยั่งยืนในโอกาสหน้านี่นะ ซึ่งเขาอู้ถึงเรื่องเทคโนโลยีก่อนเนาะเทคโนโลยีมันมีส่วนที่มันช่วยได้นักขนาด ในการที่จะเนี่ยให้เราอ่อนมามามาฝึกนะมันจะได้ความง่ายความเข้าใจความอย่างกุศลกุอย่าง นั่นเราอ่อนประเดียวเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเปิ้นยอมรับในตัวเราอ่อนเนาะเออ แล้วก็ไอ้อันปล่อยให้ลูกไปลูกเขาได้อย่างเออใครเฮียนอย่างเอาแต่เขาก็ต้องคอยสนับสนุนดูพอกอยแต่เขาต้องสนับสนุนด้วยนะบางคนบางคนเนี่ยสมัยก่อนนี่พ่อแม่มันมันแบบมันเหมือนลูกมาเฮียนลูกมันมันตุก
มาเป็นสลาก็จะตุก
อย่าตุกอ่ะแล้วก็ก็คือลูกเป็นเจ้าคนนายคนอย่ามีเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งปลูกฝังที่ ที่ลูกหลานเขาเลยลูกหลานขินลูกหลานแต่แต่ก็ไม่ค่อยมีนะเพียงแต่สลามันไปมีเงินมีทองอย่างเนาะสลาเอ้เขาว่าสลา แปลงบ้านเฮียนเฮียนลุกอย่างเนาะ สลาแปลงไงก็อย่างมันถึงความถึงค่อยมีอ่ะ แล้วมาถึงยุคประเดี๋ยวนะอย่างอย่างที่เราอู้กันเทคโนโลยีก็อย่างการมันมีความเจริญ ออนเข้าถึงหาได้ง่ายอย่างง่ายเรื่องศิลปงศิลปะเนี่ยครับเนี่ยมันต้องหูได้หานทั่วโลกเนี่ยเนาะแล้วออนที่ว่าอยากมาเฮียนหูกับผมเนี่ยหนึ่งก็คือจะได้เรื่องความหูเนาะ ความหูติดตัวไปจะเอาไปประกอบอาชีพหรือว่าจะเอาเป็นต้นห้องเป็นอาชีพเสริมการอย่างการ และจะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะของชาติไว้เนี่ยเมื่อมันได้สูญหายเนี่ยก็น้องๆก็จะได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มาเรียนอยู่ที่นี่นะ ถือได้ถึงการเสียสละได้ถึงการ ไออยู่ร่วมกัน การที่อยู่ร่วมกันนี้ ถ้าเราไปเสียสละ ซึ่งกันและกันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันอยู่ด้วยกันมาได้ ตัวนี้มันจึงจะอยู่กู้กันไปอะและก็ศาลามันก็จะยกขึ้นไปแหมก็ก้อยยกขึ้นไปเนาะแต่ตัวนี้เราจะไปฟังมันแต่ก็ก้อยขึ้นมาเป็นเป็นตอนเป็นตอนไปกันนั้นมันจะดีขึ้น มันจะมันจะดีและมันจะยั่งยืนครับทาง เมืองเฮาเนี่ยมันจึงเป็น เมืองล้านนาของเฮาเนี่ยเนาะบอกว่าจังหวัดไหนมันจึงศาลาเนาะ อย่างที่อัน คือมันเป็นคนที่มัน มีในตัวของศาลาทั้งหมดบ่ว่าจะเป็นอะไรอย่างก็ตามความเสียสละความอะไรอย่างกูสิ่งกูอย่างเนี่ยครับครับ
ร่มหนึ่งคันเนี่ยมันเปรียบเสมือนชีวิตของคนเรา คือตัวหัวร่มก็เหมือนกับหัวของเราเนี่ยนะคะ ตัวโครงร่มก็เหมือนกับกระดูกร่างกายของเรา เส้นสายลายเส้นที่มันอยู่ข้างในเนี่ยก็เหมือนกับเส้นเลือดของพวกเรา ซึ่งแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันก็คือเป็นการหยิบจับเอาภูมิปัญญาที่อยู่ในแต่ละพื้นที่เล็กๆน้อยๆในชุมชนของเรา ซึ่งมันไม่ได้บอกว่าร่มบ่อสร้างมันเป็นแค่ร่ม มันพูดถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำร่ม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการหุ้มร่ม มันบ่งบอกถึงการสร้างสรรค์ของคนในชุมชนเรา มันบอกถึงเสน่ห์ มันบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมของเราที่ขึ้นเป็นทรัพย์สินทางปัญญาว่าด้วยสิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ ศูนย์ทำร่มเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเท้าความเดิมสมัยคุณพ่อนะคะปู่ย่าตายายเนี่ยก็อาชีพทำนา พอหมดฤดูการทำไร่ไถนาเนี่ยว่างเว้นจากการทำนาก็ทำร่ม ก็เป็นอาชีพเสริมของคนบ่อสร้างมาตั้งตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ ความที่พ่อได้มีโอกาสไปเรียนหนังสือแล้วก็ไป ไปเป็นคนขับรถแล้วก็ไปเป็นมัคคุเทศก์เนาะแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่ได้มาพานักท่องเที่ยวมาหมู่บ้านบ่อสร้างเนี่ยสิ่งที่พ่อเห็นก็คือว่าชาวบ้านบ่อสร้างค่อยๆเลิกอาชีพไป แล้วชาวบ้านบ่อสร้างเองก็มองว่างานหัตถกรรมทำร่มเนี่ยเป็นสิ่งที่ล้าสมัย เขาก็มองตัวเองไงว่าล้าสมัย แล้วก็อยากให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนไปทำงานข้างนอกเงี้ยค่ะ แล้วก็ชาวบ้านก็ค่อยๆค่อยๆทิ้งไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยชาวต่างชาติที่พ่อได้พานักท่องเที่ยวมา ก็เห็นว่าชาวต่างชาติตื้นตื้นตันตื่นเต้นกับงานหัตถกรรมมาก เพราะว่าไม่คิดว่าไม้ไผ่แล้วก็มีแค่ไม้กับฝ้ายกับกระดาษเนี่ยทำให้ร่มมันมีชีวิต แล้วสามารถทำให้ร่มเนี่ยกันแดดกันฝนได้ ถ้าเป็นการท่องเที่ยวในสมัยยุค สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามาเที่ยวสันกำแพงคือ Handicraft Street อ่าเป็นถนนหัตถกรรมเลย เพราะว่าเป็น cultural ด้วยเป็น handicraft ด้วยเนาะแล้วก็เอ่อมันจะมีเรื่องราวเรื่องเล่าทางวัฒนธรรม ทางด้านภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์มีมีทั้งหมด แต่ที่นี่เนี่ยของเราเนี่ยยังมุ่งเน้นในเรื่องของการรักษาและส่งเสริมก็คือว่ารักษาฝีมือช่าง รักษาคุณภาพงาน คือช่างทุกคนน่ะทำด้วยด้วยการถ่ายทอดจิตวิญญาณลงไปในชิ้นงาน แต่เราก็ไม่อยากให้ถ่ายทอดแบบ ทิ้งๆขว้างๆก็คือถ่ายทอดแบบใช้ใช้ใช้แล้วทิ้ง ถ่ายทอดไปเพื่อนำไปใช้และรักษาเอาไปต่อยอด คือตัวช่างเองก็ เอ่อใส่ใจในงานแล้วเราก็อยากให้ผู้ใช้อะก็รู้สึกถึงคุณค่าของงานหัตถกรรมนี้ด้วยค่ะบ่อสร้างเนี่ยเราจะรักษาไว้เพราะมันเป็นมรดกของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เราที่ทำมาเลี้ยงพวกเราทุกคนเลี้ยงชุมชน แต่ว่าเสียดายว่าไม่มีคนสืบสานภูมิปัญญาเพราะเนื่องจากว่าเริ่มเดิมทีเนี่ยก่อนหน้าก็คือเด็กรุ่นใหม่ไม่ทำเด็กรุ่นใหม่ในเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็น่าจะเป็นเป็นสิ่งที่เราเห็นในรุ่นเราๆเนาะทุกคนก็อยากไปประกอบอาชีพอื่นๆนะคะทัศนคติค่านิยมการเปลี่ยนแปลงของเมืองนะคะแล้วก็โดยเฉพาะการทำร่มเนี่ยคนไม่ได้มองเป็นอาชีพเลี้ยงตัวณวันนี้การทำร่มเนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่ก็คือเป็นเป็นงาน masterpiece แต่ว่ายังไม่ยังไม่มั่นคงไม่สร้างความมั่นคงอย่างที่เนี่ยจะถึงจะคุยพูดเสมอว่า ทำร่มร่มที่นี่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเน้นขายส่งออกทำไมเราถึงอยากเน้นส่งออกหนึ่งเราพัฒนาตัวเองด้านคุณภาพ ช่างรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าสินค้าเราอะต่างชาติสนใจแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราได้เงินเป็นกอบเป็นกำพอได้เป็นกอบเป็นกำปุ๊บมันเกิดความยั่งยืนความมั่นคงและที่เราอยากจะทำที่สุดก็คือว่า อยากให้คนรุ่นใหม่อะเห็นคุณค่ากับสิ่งเหล่านี้ว่ามันอยู่ได้อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยเพราะว่าถ้าเรามีการพัฒนาสินค้าอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วตัวช่างเองก็อยู่ได้ด้วยตัวเองคืออยู่ในบ้านตัวเองอยู่ในภูมิลำเนาของตัวเองโดยไม่ต้องไปแข่งแย่งกับใครทำให้ดีแล้วก็ช่วยกันรักษาเดี๋ยวจะขายได้ค่ะก็ถ้าน้องๆมาเรียนรู้เนี่ยทางเราเปิดมากๆให้น้องเรียนรู้แล้วก็เอ่อไปพัฒนาต่อยอดให้เป็นมืออาชีพในการทำร่มเพราะว่าวิธีคิดอย่างป้าๆลุงๆอ่ะทำร่มได้ก็จริงแต่อาจจะล้าสมัยแต่น้องที่มาใสๆเลยอาจจะมีวิธีคิดว่าทำไมไม่แบบนี้แบบนี้ซึ่งทำร่มออกมาได้เหมือนกันคุณภาพเดียวกันแต่อาจจะได้รวดเร็วกว่าคุณภาพอาจจะดีกว่าแต่ร่มก็ยังเป็นร่มแล้วก็มีเอ่อมีการเพิ่มมูลค่าในในงานศิลปะลงไปแล้วก็เอ่อการนำเสนอในวิธีการของคนรุ่นใหม่ไป แตะกับคนรุ่นใหม่เหมือนกันอาจจะดีกว่าและทำให้ร่มบ่อสร้างเนี่ยเอ่อยังต่อลมหายใจให้กับเอ่อชุมชนเราจะบอกว่าช่างเนี่ยคงไม่เหลือแล้วรุ่นนี้ก็เพียงแต่แผ่วลงไปเรื่อยๆแต่ต่อลมหายใจก็คือว่าจะมีตัวช่างรุ่นใหม่ ที่มีแนวทางวิธีใหม่แล้วก็สืบสานให้เขายังคงอยู่ไม่เหลือเป็นแค่ร่องรอยประวัติศาสตร์ของชุมชน ถ้าเด็กๆรุ่นใหม่มาเป็นนักออกแบบหรือใดๆมาแล้วก็มาช่วยออกแบบโดยโดยใช้โครงสร้างพื้นฐานแต่ออกแบบเทคนิควิธีการเอาเอานิสัยคนขี้เกียจเนาะถ้าเราใช้ภาษาอย่างเงี้ยเอานิสัยคนขี้เกียจมาให้ป้า เราเปิดใจยอมรับ แล้วก็อยากให้มันเกิดสิ่งนั้นจริงๆ แล้วก็เอามาพัฒนาทำให้อยู่ได้ เอ่อ ในนี้อาจจะมีคนยอมรับ ได้ไม่อาจจะสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ถือว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะ เราหลีกหนีความเป็นเทคโนโลยีไม่ได้ แต่คิดยังไงเป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถเอาย้อนกลับมารักษาภูมิปัญญาเราได้ เพราะว่าถ้าเราวิ่งตามประเทศอื่นๆเนี่ยหลับตาลืมตาเขาก็พัฒนาไปถึงไหนถึงไหนแล้ว แต่เราเอาเทคโนโลยีที่เรามีองค์ความรู้สมัยใหม่ เอากลับมาใช้ในชุมชน เพื่อให้ให้มันยังมีอยู่ เพราะว่าถ้าที่นี่เป็นแค่พิพิธภัณฑ์ คนมาแล้วไม่ได้ซื้อร่มมาพิพิธภัณฑ์มันก็ไม่มีความสุข มันก็ไม่ได้หยิบจับค่ะ
Cultural Mapping พูดถึงมันเป็นมันคือกระบวนการขับเคลื่อนของของทั้งเมืองของทั้งชีวิตของทั้ง สังเศรษฐกิจสังคม เป็นกระบวนการพัฒนาการท่องเที่ยวด้วยเศรษฐกิจด้วยสังคมด้วย การออกแบบก็เหมือนกันนะคะ การออกแบบก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราศึกษางานจริงในในชุมชน แล้วก็ทำ cultural mapping ไว้เนี่ยนะคะ นักศึกษาหรือคนที่สนใจน่ะสามารถเดินตาม mapping แล้วก็ไปเก็บ detail ได้ อันนี้ถือว่าเป็นการลดขั้นตอนแล้วก็เป็นการชี้เป้า ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับนักออกแบบสำหรับ ผู้ที่สนใจสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ สิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำ cultural mapping ก็คือต้องมีความรู้ ถูกไหมคะ ต้องมีความรู้ก่อน อ่าแล้วถึงแล้วถึงจะมา portrait ทั้งหมดออกมาเป็นกระบวนการออกมาเป็น map ได้ได้อย่างชัดเจนค่ะการเริ่มต้นทำหรือการทำ cultural mapping เนี่ยถือว่าเป็นเป็นจุด start ที่ที่สำคัญเลยนะคะ ทั้งกระบวนการถ้าเราพัฒนาทั้งกระบวนการได้นะทั้ง ในชุมชนเขาก็จะมีรายได้ถูกไหมคะนักออกแบบก็จะมีแหล่งที่ support ข้อมูล แล้วก็ช่วยเขากลับไปช่วยเขาพัฒนาได้ เศรษฐกิจด้วยสังคมด้วย การท่องเที่ยวด้วยมันเป็นไปทั้งกระบวนการ เราเราช่วยกันรักษาหรืออนุรักษ์ตรงนี้ไว้อะมันมันเหมือนกับว่าเวลาเราทำงานครั้งหนึ่งนำเด็กไปชุมชนครั้งหนึ่งเนี่ยมันได้ทั้งการอนุรักษ์ได้การสืบสานได้การเรียนรู้และได้การพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะในครั้งเดียวคือเป็นการเป็นการเรียนรู้ที่บูรณาการคือแบบ ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างในการในการศึกษา